สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 7:43 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเช้าซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพ เป็นพระพิธีธรรมรวม8รูปจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โอกาสนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงร่วมในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพด้วย ทางนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป ร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระพิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ100วัน สามารถดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพ ได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th และในช่วงเวลา 19 นาฬิกาหม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมงามพระบรมศพในช่วงเวลา 17:30 น.ถึงเวลา 21 นาฬิกาจากวัดอนงคารามและวัดระฆังโฆสิตาราม ทางนี้พระสงฆ์ที่ปฏิบัติพระพิธีธรรมล้วนเป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในการสวดบทพระพิธรรม รู้ระเบียบปฏิบัติในงานหลวงผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เวลา 10:45 น.ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเพลซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพรวม8รูป เป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดราชสิทธารามพระพิธีธรรมมีมาตั้งแต่สมัยโบราณในราชสำนักไทยตั้งขึ้นเพื่อให้การประกอบพระราชพิธีเป็นไปอย่างถูกต้องสมพระเกียรติและสืบทอดแบบแผนพระราชประเพณีทางพุทธศาสนาปัจจุบันมี10อาราม เวลา 16:45 น.นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพในช่วงเวลา 7:30 น.ถึงเวลา 17:30 น.จากวัดบวรนิเวศวิหารบทพระอภิธรรมมัทสังคหะทำนองที่สวดคือทำนองสรพัญญะและวัดราชสิทธารามบทพระพิธรรม7คัมภีร์ทำนองที่สวดคือทำนองกะ วันนี้เวลา 10:34 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงประภัสสร วัชรหัตถยพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยศรีปทุมเขตจตุจักรในพิธีมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 มีผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะและสาขาวิชาต่างๆเข้ารับปริญญาบัตรทั้งในภาคเช้าและภาคบ่ายรวม 1,196 คน มหาวิทยาลัยศรีปทุมเป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชนที่เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปี 2513 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามสถาบันว่าศรีปทุม มีความหมายว่าเป็นบ่อเกิดแห่งวิชาที่เบิกบานเช่นดอกบัว จัดการเรียนการสอนที่กรุงเทพมหานครวิทยาเขตชลบุรีและวิทยาเขตขอนแก่นจำนวน 70 หลักสูตร ที่ผ่านมาได้ผลิตบัณฑิตคุณภาพเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศกว่า 160,000 คน
องอาจ จันทร์ฉาย
วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนสังวานวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้การสนับสนุนเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แบบอยู่ประจำและไปกลับ มีนักเรียนจำนวน 90 คน มีครูและบุคลากรจำนวน 16 คน สำหรับผลการทดสอบทางการเรียนระดับชาติขั้นพื้นฐานในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนควบคู่กับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานและรายวิชาเพิ่มเติม คือโครงงานบูรณาการท้องถิ่นส่องดอยทุกระดับชั้น เพื่อนักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณี และสิ่งแวดล้อมของตนเอง เช่น เกษตรปลอดภัย เพาะชำฟาร์ม ร้านเพาะชำคาเฟ่ ทำให้นักเรียนเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ ปลูกพืชสมุนไพรไม้เมืองหนาว สีผึ้งสังวาล สมุนไพรไล่ยุง และสบู่กากกาแฟ ผู้เรียนได้รับประสบการณ์จริง นำความรู้ที่ได้รับเป็นแรงบันดาลใจ ในการตัดสินใจเพื่อศึกษาต่อด้านสายอาชีพในอนาคต ในการนี้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ สร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันนี้ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่จ่าสิบเอกดำรงพลแสงแก้ว จ่าสิบเอกณัฐวัฒน์จันจี สิบเอกธีรพัฒน์เมืองโคตรพลทหารภานุรุตทองดีวงศ์และอาสาสมัครทหารพรานสุธีค้ากระจาย กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกนิกรขานมะลิจ่าสิบเอกณัฐวุฒิชิดเมืองปากและพลทหารธนพลทองคำกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ในการนี้ทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้
บันทึกภาพค่ะหนึ่งสอง
เวลา 15:30 น.นายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าเอกภานุวัฒน์แสงสักหารจ่าเอกทัดภูมิเรือนมูลและจ่าเอกกำพลวารักดีกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลตราดอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราด ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญเงินช่วยเหลือและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของพลทหารภานุวัฒน์กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารภานุวัฒน์เสาสากำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดกลางอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญพวงมาลาพระราชทานพวงมาลาประธานและพวงมาลาประจำพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์วางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วย อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา 17:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญเงินช่วยเหลือและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ย่าของจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนกำลังพลที่เสียชีวิตตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดห้วยปออำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญพวงมาลาพระราชทานพวงมาลาประธานและพวงมาลาประจำพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์วางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้ทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้